Girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
โอเคครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว FreeFire วันนี้น้องจีโน่ก็จะมาแกล้งพี่แยมนะ เดี๋ยวจีโน่จะเปิดให้จะแบบมีแต่ M500 เราจะมาหนึ่งหนึ่งกัน ฮัลโหลพี่แยมได้ยินเปล่า
ฮัลโหลได้ยินครับ
พี่แยมเรามาหนึ่งหนึ่งกันนะวันเนี้ย โอเคไหม
โอเคครับ
แต่ถ้าพี่แยมแพ้น้องจีโน่นะพี่แยมต้องมาเป็นแฟนน้องจีโน่
อ่าได้เลยไม่แพ้อยู่แล้ว
แต่ ถ้าจีโน่แพ้จีโน่จะยอมเป็นแฟนพี่แยม
โอเคไม่เถียง
โอเคเขายัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไง ไหวหรือเปล่าอ่ะพี่แยมจะไหวเปล่า ทุกคนดูครับตอนนี้จีโน่ก็แกล้งพี่แยมเขาเปิดให้มันมีแค่ปืนเดียวมีแค่ปืน M500 จีโน่เงียบๆอยู่
จีโน่แรงเกิน
ฮัลโหลยังไงพี่ไง อุ้ย พี่แยมอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจ
เดี๋ยวใจเย็นๆนะน้องเปิดเสียงเกมก่อน
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อะไรพี่แยมเร็วดิให้น้องยิงแล้วเดี๋ยวดีเลย แยมอยู่ไหน แยมอย่าแอบน้องดิ
อุ๊ยอุ๊ยทำไมไอสวอนน้องจีโน่น่ารักจัง
อันแน่นอนน่ารักเหมือนพี่แหละ
โคตรเท่เลย
เฮ้ยพี่แยมตึงเกินน้องยิงหัวไม่โดนเลยตึงเกิน
พี่แยมจะอัดตัว
เฮ้ยพี่แยมทำไมผิวจังเลยอะน้องยิงไม่โดนพี่แยมเลยเฮ้ย ไงพี่แยมบอกว่าพี่แยมเล่นไม่เก่งไงพี่แยมมันเกินกว่าน้องไงโอ้ย พี่แยมก็ตึงเกิน
ไม่เห็นจะเก่งเลย
เอาเนี่ยน้องยิงไม่โดนหัวเลยเวลาน้องเล่นกับคนอื่นมานะน้องเนี่ยตึงเลยเวลาเล่นกับพี่แค่แบบน้องกากไงก็ไม่รู้ดูดิดูดิ
เอาน้อง
โอ้ยพี่แยม
น้องจีโน่แพ้ damage พี่เปล่า
โอ้ยพี่แยม
อุ๊ยเข้าหัว
ก็ผิวเกิน เอาหัวได้ไงอะเอ้า
อ้าว
เอ้า
โอ้น้องจีโน่อะ
อะไรอยู่
โชว์โหดอีกแล้ว
โหได้
โชว์โหดอีกแล้วอะ
น้องได้ตังค์20,000เนี่ยพี่แยม
โอ้มีตังค์10,000เดียวเอง
ตังค์มันเยอะแต่ว่า ซื้อปืนแค่ปืนเดียวเองอ่ะใส่เกมแกล้งเราแน่ๆเลยเนี่ย
ใช่ GM ทำไมชอบแกล้งน้องจีโน่กับพี่แยมตลอดเลยอะ
โอ้
โดนโดนพี่แยมยิงแน่
ใช่เหรอแยมจะชนะน้องได้เหรอ
น้องจีโน่กินข้าวหรือยัง
ไม่กิน เล่นกับพี่แยวเล่นกับพี่แยวน้องก็อยู่แล้ว
ทำไมไม่กิน
นี่
ทำไมน้องจีโน่ไม่กิน
เอ้ยนี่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 น้องไม่กินน้อง
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โรคขาอ้วน
อยู่ไหน <laughs>
เฮ้ยพี่แยมจะต่อยหนูเหรอเอ้ยพี่แยมเฮ้ยอย่าน้อง
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
พี่แยมมันหลบเก่งจังเลยอ่ะ โอ้ดิ
พี่ยามวิ่งเร็ว
ปืนน้องยิงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย พี่แยมก็ตึงเกิน โอ้พิ้วเกิน
มาสิมาสิ
โอ้ยิงไม่โดนเลยอ่ะโอ้ตัวกี้เล็กนิดเดียวทำไมมันยิงยากจังเลยอ่ะ ดูดิ โอ้
นั่นไง
ดูดิ
นั่นไงน้องจีโน่แพ้ damage พี่แอม
โอ้ย แยมไม่ยอมให้น้องยิงหัวเลยดู เฮ้ยแยมตึงเกินไปแล้วแอบก่อน เฮ้ยมันยิงไม่โดนแล้วเล่นกับผู้ชาย เล่นกับเพื่อนผู้ชายน้องคมเลยนะทำไมเล่นกับพี่แยมน้องไม่ตึงเลยดูดิโอ้โห
น้องจีโน่แพ้พี่แยมแน่
พี่แยมอย่าทำอย่างนี้กับหนูเลย อย่ามาเป็นแฟนน้องซะดีๆเฮ้ยอย่าทำหนู
อ๋อยิงไม่ออกอ่ะ
เอ้ย เฮ้ยมันเองไม่โดนจริงๆแล้วเนี่ย ดูดิ ดูดิ
อัดตัวโคตรช่ำ
ดูดิ ดูดิตัวแตกรัวๆเลยมั้งเนี่ย
พี่
โอ้มันยากอย่างนี้เนี่ย
โอ้พี่เล่นปืนนี้ไม่เป็นนะทำไม GM ชอบแกล้งด้วย
น้องก็เล่น ไม่เป็นเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย โอ้พี่แย้ววันนี้เราก็ยิงกันไม่โดนนะเนี่ยวันเนี้ย
โกรธแล้ว
ดูดิ
จริง
น้องพยายาม
ตายตายพี่ว่าอัดตัวตาย
งัดหัวเอ้า
เนอะ ไหนว่ายิงไม่โดนไง เอะ
มันฟุกอะ
ตายอีกแล้ว
มันฟุกอันเนี้ย
ตายอีกแล้ว
มันฟุกไง
น้องไงแล้ว
พี่แยมอันนี้หรือเปล่าพี่แยมจะ อ่อนให้น้องหรือเปล่าแบบ ไม่เอาดิ
วอร์มให้ละกัน พี่แอมวอร์มให้
แยมอยากเป็นแฟน
ตอนนี้เอาจริงแหละ
พี่แยมอยากเป็นแฟนน้องขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ๊ย ไม่บอก คิดเอาเอง
มาเลยมาเลยจีจีจังจังจีจริงจีจังดี มาเลย
สิ
ไหนที่อยู่ไหนอ่ะ น้องเอาจริงแล้วนะน้องเอาจริงแล้วนะนี่น้องเอาจริงแล้วนั้นเนี่ย
ในใจ
เฮ้ยชึบ
อุ้ยทำไมไอ้ว่าเปลี่ยนได้อ่ะ
เฮ้ยชึบ อ้าวมันคนละอันนะมันอันนี้เกตวอลคนละอันกัน
เอาเหรอ
ใช่ แอมไปไหนแล้วเนี่ยตัวก็เล็ก
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่บอกหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า
เอา ทำไมน้องจีโน่เล่นเก่งจังพี่แอมก็แพ้ดิ
ไม่เก่งหรอกน้องจีโน่ฟุก
จะฟุกเกินไปแล้วนะ
ใช่แล้วมันฟุก น้องจีโน่ก็เล่นปืน A500 ไม่เป็น
ร้องไห้แล้ว
M500 มันเล่นยาก
พี่แอมเล่นไม่เป็นเลยยิงไม่โดนเลยร้องไห้แล้วทำไมทำแบบ นี้
เอา อะไรหรอ ก็คิดซะว่าเป็นการฝึกก็ได้พี่ยาม เล่นกับน้องทุกวันพี่ยามก็จะเล่นเกมเก่ง เข้าใจไหม
โอเคได้เลย
เยี่ยมมาก
เข้าใจครับ
ห้ามยอมแพ้ต้องตั้งใจเล่น
น้องจีโน่อยู่ไหน
อยู่ในใจพี่เสมอ น้องอยู่โตกลางยังไง ไม่ได้อัดตูดเลยอัดตูด
ตอนนี้พี่ยิงนกไปหลายตัวแล้ว
น้องก็ยิงนกกันแล้ว
น้องจีโน่ก็
น้องก็ยิงนกไปหลายตัวแล้วเหมือนกัน พี่ต้องฝึกตั้งไอวอลด้วยเข้าใจไหม เราฝึกตั้งไอวอลด้วย
โอ้ยดูน้องจีโน่บุกพี่แยมอย่างเดียวเลย
อ้าวก็ต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
<laughs>
ไม่ยุ่งเหรอ
ตั้งไงวะด้วยเหรอ
ตั้งด้วยสิจะได้แบบการงานการกระจุน
การกาจุน
ใช่แล้วเดี๋ยวกระจุนเกี่ยวหัว
ถึงว่าทำไมเฉี่ยวหัวไปตายไปสามรอบแล้ว
ใช่แล้ว
Headshot.
อุ้ย
อุ๊ย
ปุ๊กอีกแล้วอ่ะ
นั่นไงพี่ตั้งไอซ์วอลไม่ทัน ไอซ์วอล
ไอ ชวอ
ตั้งไม่ทันอะตายอีกแล้วอะ
อ๋อฟุกอีกแล้ว
อุ๊ยพี่สงสัย พี่จะได้เป็นแฟนน้องจีโน่แน่ๆเลย
วันแปลกๆอันเดียวพี่ไม่ยอมตั้งใจเล่นนะไปออกเกมเลยดีกว่างี้ไม่ต้องเล่นแล้ว
ใจเย็นดี
รู้ผลแล้วรู้ผลแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไหนไหนอยู่ไหนอ่ะ พี่แยมมี่ พี่แยม
ครับผม
พี่แยม
อยู่อยู่ในโกดังครับ
แล้วพี่แยมเข้าไปทำอะไรในโก้ดังอ่ะ
เข้าไปหาน้องจีโน่ไง
น้องจีโน่อยู่ข้างนอก
อ้าวตรงไหนไม่จุ
แล้วอย่างอ่ะน้องก็เข้ามาโกดังแล้ว
ไง ไหนตรงไหน
เนี่ยไงไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงเดินเหรอ
เข้ามาแล้วนี่ ไม่เห็นเลยน้องจีโน่อยู่ไหนนี่ไง
นี่ไงเห็นไหม
อุ๊ย
ไอ้เจ้าอี พี่แยมพี่แยมมันพี่แยม ยิงให้โดนน้องหน่อยดิน้องอย่าโดนยิงหัว นี่แน่ยิงตกเลย
อุ้ย มีตูดอีกแล้ว
แยม แยมไปไหนมันนี่เดียวนี้เลย
ทำไมชอบแกล้ง
เอาน้องไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งพี่แยมเลย
แกล้งพี่แยม
no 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 แย
ไม่ไม่ไม่
มแยมอะไรตอนนี้อ่ะ นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเยี่ยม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 
เอาทะลุไอวอลได้ยังไงอ่ะอุ้ยน้องจีโน่โปรปะเนี่ยทะลุไอวอลได้ยังไง
เอา น้องมีวิชามาร น้องมีวิชามารไม่รู้เหรอ
อุ้ย อุ้ยให้ใจด้วยกดไลค์ไปหนึ่ง
เอาก็พี่จะได้มีกำลังใจไง
แล้วเนี่ย
พี่ยามถ้าพี่ยามอยากเล่นเกมเก่งขึ้นนะพี่ยามต้องมาฝึกกับหนูทุกวันเข้าใจไหม ฮัลโหล
โอเค
เยี่ยมมาก
โอเคค่ะ
เพราะว่าพี่แยมเล่นกับน้องบ่อยๆพี่แยมก็จะเล่นเก่งแหละแยมก็จะโหด
แล้วพี่แยมก็จะยิงหัวน้องจีโน่ได้
แยมทั้งสวยทั้งเก่งเลยทั้งน่ารัก เจโน่รักน้องเจโน่นะ
เอ้ยน้องจีโน่ผมก็เขิน
น้องเจโน่รักพี่แยมนะรู้เปล่า น้องเจโน่มีแต่พี่แยมแค่คนเดียว
รู้ครับเอ้ยเอ้ยน้องจีโน่พี่แยมยิงโดนหัวด้วย
หัวอะไรไม่โดนถ้าโดนก็น้องก็ตายแล้วดิ แยม
น้องจีโน่เรียนวิชามาพี่แยมยิงไม่โดน
เออถ้าโดนน้องจีโน่น้องก็ตายแล้วเพราะมันเบี้ยเดียวแต่เลยอ่ะปืนเนี่ย ปืนมันแรงมากเลยนะพี่แจวรู้ไหม
โอ้ยไม่โดนเลย
น้องก็เล่นยิงไม่โดนเหมือนกันมันเล่นยากเอ๋
เอ้ย ต่อยเปล่า
โอ้ ต่อย ต่อยเหรอต่อยจะโดนเหรอ ลองต่อย
มา
ลองต่อยกันนะ
อุ้ยจะตายละพันยาแป๊บอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> จะตายแล้ว
อุ้ยต่อยก้นเข้าเจ็ดต่อยก้นเข้าเจ็ดเองอ่ะ
อุ้ย
น้องให้ยาอีกสองกล่องอ่ะให้ยา
งอนแล้ว เอาใจเปล่า
ยังไงต่อยก้น
มานี่มานี่มานี่
ลองต่อยหัวนอนหรือเปล่าอ่ะ
ใจเปล่า เปล่าไม่ใช่จะให้ กำลัง
ใช่เปล่าดิน้องก็ปักธงให้กำลังใจพี่
ชา เอาสิเอ้ยเอ้ยวงมาละ
เร็วๆเดี๋ยววงบีบแล้ว จะมามวยไทยกับน้องเหรอ เอาดิเอาดิเอาดิ ไหนบอกจะต่อยไหนบอกจะต่อยอุ้ย
มามวยไทยก็ได้มา
อุ้ยอะไรดังเป้งอ่ะที่ยินเสียงนะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอะไรดังเป้งอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเอา
อุ้ย อีกแล้วอ่ะ ทำไมน้องจีโน่ไม่ตายอ่ะ
อะไรหรือเปล่าพี่ออมมือให้น้องเปล่าอ่ะ น้องว่า
ไม่น่าจะออมแล้วนะครั้งนี้นะ
น้องว่าพี่น่าจะออมมือให้น้องแน่เลย พี่เอามี
เพราะว่าพี่โหดไงก็เลยต้องแบบให้น้อง
ใช่หรือเปล่าโม้เปล่า
จริงๆไม่ได้โม้
พี่ชอบน้องจีโน่ก็บอกว่าจะนะ
อุตส่าห์เก็บ
เออ
น้องจีโน่อยู่ไหนคะ
อยู่ในใจพี่เสมอ เฮ้ย น้องยี่เสียงพี่นะ
เฮ้ย
ไม่นี่แอบยิงฟรีเลยนี่นี่อุ๊ย
อยู่ไหน
น้องก็อยู่หลังพี่เรียกอะไรพี่ไม่เห็นน้องเอ้า เฮ้ย น้องขอโท
โอ้แพ้
ษน้องขอโทษ
แพ้แล้ว
พี่เอามือให้น้องก็บอกว่าจะมา
8-0แน่ๆเลยอะ
เอาจริงนะทีสิเอาจริงนะที
ทุกคนทุกคนดูน้องจีโน่ใช้โปร
น้องจีโน่ไม่ได้ใช้โปร
น้องจีโน่ไปเรียนวิชามาจากไหน
พี่นั่นแหละเอามือให้น้อง
เนี่ย
เอามือแน่ๆเลยอ่ะ
ทุกคนจะอยู่ทีมไหนจะอยู่ทีมน้องจีโน่หรือจะอยู่ทีมพี่แยมมี่คะ
ฮัลโหล
ต้องอยู่ทีมพี่แยมมี่สิ
ยาวไม่น่ารัก โอ้ยพี่แยมหลบได้อีกแล้ว เฮ้ย นี่
<laughs>
ไปหนีไปไหนอีกแล้วอ่ะ อ้าว อ้าวพี่แยมแพ้แล้ว
อะไรคะ
พี่แยมนอนยิ่งเลยดูดิ น
อะไรครับเนี่ยทุกคน
อนเป็นผักเลยอ่ะ
<laughs> เป็นผักเลย
เออเดี๋ยว
อุ๊ย
นอน
รุนแรงมากเลยค่ะ
พี่แยมเป็นแฟนน้อยแล้วพี่แยมแพ้นอน
อะไรครับ
ไหนพี่แยมเป็นแฟนน้องแล้วพี่แยมต้องบอกรักน้องทุกวันเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ไหนบอกรักน้องจีโน่ดิให้น้องแบบชื่นใจ
รักน้องจีโน่จังเลยครับได้ยินไหม
ให้น้ องแบบชื่นใจก่อนนอนน่ะแบบน่ารักน่ารักน่ารักอ่ะ
รักน้องจีโน่นะคะ
เอ้ยเขินน้องจีโน่ก็รักพี่แยมนะคะเอ้ย
คือเหมือนกัน
เขินเหรอจริงหรือเปล่าโอเคนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาฝึกกันใหม่น้องจีโน่ไปนอนแล้ว
ฝันดีนะคะ
หันยังนะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บบุ๊จุ๊บบุ๊ ยาวครับ
ครับ
รักนะครับ
รักเหมือนกัน
เย้ย